คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe ครับใน ค่ำวันพุธที่ 7 สิงหาคมครับวันนี้เป็นวันสำคัญทางการเมืองวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ อีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้เข้าไป สังเกตการณ์นะครับที่จริงก็เท่ากับประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ก็นำ บรรยากาศบางส่วนนะครับที่ไป ร่วมงานของ พรรคก้าวไกลนะครับที่จัดให้ประชาชนมา ฟังบรรยายพิเศษของอาจารย์ปิยบุตรในช่วงบ่ายแล้วก็ฟัง การพิจารณาตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับกรณี ยุบพรรคก้าวไกลข้อหา ร่วม กระทำการที่เข้าข่าย ล้มล้างการปกครองนะครับ ในช่วงบ่ายสามนี้ก็ได้ฟังคำตัดสินนะครับเอากระดาษวาดรูปไปยืน วาดสังเกตการนะครับแล้วก็บรรยากาศที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งลานจอดรถนะครับก็มีประชาชนเยอะเลย แต่งเสื้อส้มนะฮะสวมหมวกเครื่องประดับต่างๆเข้ามาให้กำลังใจนะครับการ ฟังคำตัดสินก็ฟังด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่าข้อต่อสู้ที่พรรคก้าวไกล ได้ต่อสู้ไปเนี่ยก็ถูกศาลนะฮะ พิพากษานะครับแล้วก็ ตีตกไปทีละเรื่องทีละเรื่องจนกระทั่ง ไปสู่ช่วงที่จะต้อง พิพากษาครับว่าก้าวไกลก็จะต้องถูกยุบนะครับแล้วก็คณะกรรมการบริหารก็จะถูกตัดสิทธิ์ เป็นเวลา10 ปีนะครับ นะส่งผลอีกหลายอย่างเลยนะครับที่ นักวิชาการนักสังเกตการทางการเมืองก็คงจะ พูดกันนะครับใน ช่วงหลายวันหรือหลายสัปดาห์ต่อจากนี้นะก็คงจะมีความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว สถานการณ์ทางการเมืองนะครับอีกหลายๆอย่างนะฮะผมก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแคนดิเดตนะครับสส บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับในลำดับที่42เมื่อพรรคถูกยุบก็ บัญชีรายชื่อนี้ก็หายไปด้วยนะครับก็เท่ากับว่าเป็นที่แน่นอนนะครับว่าในช่วงเวลา3ปีนี้ก็จะ ไม่ได้ทำงานนะทำหน้าที่นะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถ้าบัญชีรายชื่อต้นๆนะครับเขายุติการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ ก็ เป็นที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าบทบาทในการทำงานรัฐสภาก็ยังคงจะดำเนินต่อไปนะฮะรวมทั้งบทบาทของ ผู้ช่วย ผู้แทนราษฎรนะครับ คุณหมอกัญญพัฒน์รจิตโรจน์นะครับเป็นสสที่ผม เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ช่วยประจำตัวอยู่นะครับซึ่งก็จะดูงาน สาธารณสุขต่อไปรวมทั้งกิจการที่เกี่ยวข้องกับ กรรมาธิการสาธารณสุขนะครับผมเป็นที่ปรึกษาแบบไม่มีค่าตอบแทนอยู่นะก็ ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ไม่มีปัญหานะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะฮะ สิ่งที่วันนี้จะมาแชร์มาแบ่งปันนะครับก็คือ มีความน่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้เข้าไป เห็นโอกาส ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้นะครับผ่านการทำงานรัฐสภาที่โปร่งใส และมีสมรรถนะสูงนะครับเพราะว่าผลจากการยุบพรรคนี้ก็จะทำให้ หมออ๋อง นะฮะนายปริพัฒน์สันติพาดานะครับก็จะต้องออกจากตำแหน่งไปด้วยนะ ซึ่งก็จะต้องหาสสคนใหม่นะครับมาทำหน้าที่รองประธานสภานะครับ รองประธานสภาคนที่1นี้ฮะจริงๆเขาแบ่งหน้าที่กันไว้มันมีรองอยู่2คนนะครับแล้วก็มีประธานสภา1คน รองอ๋องรองปฏิพัฒน์เนี่ยก็จะได้รับหน้าที่นะครับเกี่ยวกับการ บริหาร งานสภาในส่วนหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการ กิจการสภานะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผมได้เข้าไป ช่วยงานนะครับในคณะอนุกรรมาธิการ สื่อสาร อย่าง รัฐสภาให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับเปิดเผยและมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยจริงๆชื่อมันยาวๆนะแต่ว่าโจทย์ก็คือว่าเอ๊ะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ย สนใจงานสภานะครับแล้วก็สื่อสารว่ารัฐสภาทำอะไร เปิดโอกาสให้กับประชาชนได้เข้ามา มีส่วนร่วมกับรัฐสภานะครับ ในช่องทางต่างๆนะครับผมก็เข้าไปช่วยงานด้วยไปช่วยคิดช่วยดูว่า มันทำอะไรได้บ้างนะฮะเป็นเสียงส่วนหนึ่งนะครับที่ ร่วมกับทีมงานนะครับที่อีกหลายๆคนนะครับก็ตั้งมาเป็น ทีมทำงานนี้นะฮะทำงานเรื่องการสื่อสารนะครับ การทำงานกับหมออ๋องนี่ก็ดีนะเพราะว่า ได้เปิดโอกาสที่จะเสนอความคิดเห็นอย่างเต็มที่นะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะฮะแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับ มีช่วงที่มีการตั้งคณะทำงานเหล่านี้เนี่ย ไม่กี่เดือนนะครับประมาณสัก3เดือน นะแต่ว่าก็เห็นผลอย่างหลายๆอย่างอยู่นะครับเราก็รวบรวมข้อเสนอนะครับแล้วก็ ลองดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่รัฐสภาจะเปิดเผยนะครับสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็โปร่งใสมากขึ้นด้วย สื่อสารกิจการของรัฐสภาให้กับประชาชนได้รู้ได้เห็นแล้วก็มีความสนใจมากขึ้นด้วยนะครับ งานชิ้นแรกเป็นเรื่องของการ ซาวเสียงนะครับว่าเนี่ยสื่อมวลชนครับในฐานะที่เป็นภาคี ร่วมงานกับรัฐสภานะครับเขาก็จะช่วยกัน ส่งสารนะครับ ส่งข่าวนะให้ประชาชนเนี่ยได้เสพ เนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรัฐสภานะครับก็ไปซาวเสียงกันดูครับว่า ทางสื่อมวลชนเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในการปฏิบัติงานบ้างได้รวบรวมขึ้นมา รวบรวมข้อมูลมานะครับแล้วก็ปรับปรุงจริงๆนะมันก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ในจุดเล็กๆหลายๆจุดนะครับเช่น จุดหนึ่งเรื่องตู้กดน้ำนะฮะพบว่าสื่อมวลชนเนี่ยเวลาที่จะทำข่าวนะครับก็ต้องหิ้วขวดน้ำ ต้องซื้อนะที่ โรงอาหารนะครับก็เจอละอันหนึ่ง สื่อมวลชนไม่มีน้ำดื่มฟรีนะครับก็หมออ๋อง พยายามที่จะ ทำตู้กดน้ำให้นะครับให้ประชาชนข้าราชการแล้วก็สื่อมวลชน ได้มีน้ำดื่มนะครับ ข้อเสนอง่ายๆอีกนะเช่นโต๊ะฮะ โต๊ะ ขอโต๊ะทำงานหน่อยตรง ที่ที่สื่อมวลชนทำงานนะครับอ๋อหมออ๋องก็จัดให้นะครับก็ ทำให้คุณภาพชีวิตคุณภาพ หลังเนี่ยมันดีขึ้นนะครับจะได้ไม่ต้องนั่งกับพื้นแล้วก็ปวดหลังนะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นะครับ มีเรื่องอีกเรื่องนึงเรื่องจอทีวีนะครับที่จะ รายงาน ปรับระบบครับว่า ทำยังไงให้สื่อมวลชนเนี่ยเขารู้ว่าวันนี้มันมีข่าวสารอะไรบ้างมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นตรงไหนนะครับ แล้วก็กระจายข่าวให้กับสื่อมวลชนเขาได้รู้นะก็ทำระบบอันนี้ระบบจอมอนิเตอร์ฮะว่าตอนนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในจุดต่างๆมีอยู่3จุดนะสื่อมวลชนก็จะได้รู้ว่าจะไปทำข่าวที่ไหนดีไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเช็คมือถือตลอดเวลา นะฮะแล้วก็ช่วยให้เจ้าหน้าที่สภาเบางานลงจากเมื่อก่อนนี้ เวลาจะขอคิวนี้ต้องจดมือนะครับแล้วก็มีคนคีย์ไปตอนนี้ก็ปรับให้มัน มีความสะดวกมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับปรับแสงปรับมุมนะครับให้การถ่ายทำ มุมการ ยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับมุมการแถลงข่าวเนี่ย มันดีขึ้นนะเป็นมิตรต่อสื่อมวลชนอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่พอฟังเสียงนะฟัง อะไรล่ะ ฟังคอมเมนต์นะครับก็ทำให้เกิดความ เปลี่ยนแปลงขึ้นได้นะครับจากเรื่องเล็กๆนะไปสู่เรื่องใหญ่ๆนะครับ มีเรื่องของการเชิญนะฮะให้อินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่า Media Content Creator นะครับ ผู้ทำรายการต่างๆเนี่ยจัดให้เขาได้มาทำคอนเทนต์ในรัฐสภานะครับ ตัวอย่างงานที่เกิดขึ้นแล้วก็เช่นเสือร้องไห้มาเที่ยวมาทัศนศึกษาในรัฐสภา นะครับก็ทำให้ประชาชนรู้มากขึ้นนะตาสว่างนะครับว่า มันมีความ การออกแบบรัฐสภาเนี่ยมันมีความยากในการใช้งานยังไงนะครับหรือว่า มีอะไรที่น่าสนใจตรงไหนที่ประชาชนจะเข้ามาใช้งานได้นะครับก็ทำให้ ตัวรัฐสภาเองเนี่ยเปิดเผยต่อประชาชนนะครับแล้วก็ต้อนรับประชาชนมากขึ้น อันนี้รวมทั้งเส้นทางทัศนศึกษารัฐสภานะครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน ให้ประชาชนมาลงชื่อนะครับว่าจะมาทัศนศึกษาไหมนะทำเส้นทางเดินทำรูท นะครับให้ประชาชนได้ เข้ามา เดินมาทัศนศึกษานะครับซึ่งไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็น กิจกรรมหลักเลยนะที่ทำให้คณะผู้สนใจที่จะมาเยี่ยมชมรัฐสภาเนี่ย เขาก็มาเยี่ยมได้นะครับเป็นคันรถส่วนใหญ่เป็นนักเรียนเป็นทีมงานสสนะครับหรือว่าสมาคมต่างๆ ที่มีเครือข่ายอยู่กับสสในพื้นที่นะครับก็มาเยี่ยมชม แล้วก็เข้ามานั่ง ฟังการประชุมสภาที่ห้องสุริยันได้นะครับ มีความ ก็เปิดเผยนะครับต่อ ประชาชนมากขึ้นประชาชนเข้ามา เดินศึกษานะครับแล้วก็ สังเกตการทำงานของสสได้นะครับก็ทำให้สสต้องสำรวมนะครับเพราะว่า มันมีคนประชาชนมาจับตานะครับมาเห็นการทำงานนะครับว่าต้อง ทำงานให้ดีมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ไว้ลายนะ ทีมงานหรือประชาชนก็มาเห็นจะได้เกิดความ ศรัทธาชื่นชมนะครับ น่าจะมีอีกหลายเรื่องนะครับเรื่องของการ track นโยบาย track กฎหมายนะครับที่ตอนนี้ ก็จะมีเว็บไซต์นะครับที่บอกว่าตอนนี้ กฎหมายเนี่ยไปถึงไหนบ้างอยู่ในขั้นตอนใดนะครับก็ทำให้เรารู้ว่า กฎหมาย ในตอนนี้ มันอีกนานแค่ไหนนะกว่าจะได้รับการพิจารณานะครับประชาชนก็เข้ามาสืบค้นได้ง่ายนะครับรวมทั้งการความร่วมมือกับ ทาง ห้องสมุดนะครับหอสมุดในรัฐสภานะครับก็พยายามจัดกิจกรรมให้ เกิดความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ต้อนรับประชาชนมาเรียนรู้ ทรัพยากรต่างๆที่รัฐสภามีอยู่นะครับ ก็ทำให้เกิดความคึกคักนะครับแล้วก็ รัฐสภาเองก็เป็นที่สนใจมากขึ้นของประชาชนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ อย่างละอันพันละน้อยก็มาจากเจตจำนงนะครับมาจาก เจตนารมณ์ทางการเมืองนะครับที่จะทำให้รัฐสภาเนี่ย มีความเปิดเผยนะครับมีความโปร่งใสแล้วก็มีสมรรถนะเพิ่มขึ้นนะครับ หลายๆอย่างมันประกอบกันก็ทำให้ ความอะไรล่ะความมืดนะครับหรือว่าความลึกลับของรัฐสภาเนี่ยมันเปิดเผยออกมา เปิดเผยด้านหนึ่งเป็นเรื่องดีเพราะว่า ประชาชนก็เข้ามาใช้งานได้อีกด้านหนึ่งก็เปิดเผยให้เห็นเงามืดนะครับความ น่าเกลียดความอัปลักษณ์นะของคนรุ่นก่อนที่ออกแบบแล้วก็สร้างรัฐสภา เอาไว้นะ ไม่ดีนะครับเช่นเข้ามาแล้วรัฐสภาหลงทางนะครับทำให้คนเนี่ยยากลำบากที่จะมาประชุมนะครับ ลานจอดรถที่มันไม่เอื้ออำนวยคำนวณไว้ไม่เพียงพออะไรแบบนี้นะครับขนส่งสาธารณะที่ มันยังเข้าถึงมายากอยู่เนี่ยก็ทำให้เกิดความ วิพากษ์วิจารณ์นะครับซึ่งเป็นเรื่องดีเพราะว่าจะได้ ช่วยกันพัฒนาปรับปรุงต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น หลายๆคุณูปการนะครับ เป็นอานิสงส์นะจากการที่ได้รองประธานนะครับที่มีเจตจำนงมีความตั้งใจที่จะ ทำให้รัฐสภาเป็นสถานที่ที่ ต้อนรับประชาชนมากขึ้นนะครับรองรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นที่ที่ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยขึ้นจริงๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเสียไปนะครับในการยุบพรรคการเมืองครั้งนี้ซึ่งทำให้ หมออ๋องได้ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงรัฐสภาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ทำให้น่าจะต้องสะดุดลงนะครับ ส่วนว่าในอีก3ปีหลังจากนี้จะมีรองประธานคนใหม่เข้ามาสานต่อกิจการนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องลุ้น แล้วก็ช่วยกันผลักดันต่อไปนะครับ นี่เป็นเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะครับของการ ผลกระทบจากการยุบพรรค ทำให้เราเห็นว่าการมีพรรคการเมืองนะครับที่ มีคนทำงานอาสาเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วก็พอได้เข้ามา มีอำนาจนะครับในการ เปลี่ยนแปลงประเทศน่ะแล้วคนหนึ่งเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆอะฮะ มันสร้างผลกระทบเชิงบวกมากขนาดไหนนะครับซึ่งสำหรับผมแล้วการได้ร่วมงานกับหมออ๋องนี่ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่เป็นเรื่องที่ ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดมาแล้วเป็นไปได้เป็นไปแล้วนะครับเป็นสิ่งที่เกิดมาแล้วเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยว่ารัฐสภา มันสว่างขึ้นนะครับมันมีแสงส่องเข้ามา ต้อนรับประชาชนมากขึ้นทำให้ทีมงานสสและผู้ช่วยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้กฎหมายมันเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันประชาชนมากขึ้น จากคนคนเดียวนะครับที่มีเจตจำนง แล้วพรรคการเมืองนี้เพิ่งถูกยุบไปในวันนี้นะครับก็จะตัดสิทธิ์ คนที่มีเจตจำนงที่ดีงามนี้นะไปอีกหลายคนเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ แต่เราก็ยังต้อง ผลักดันกันต่อไปเพราะว่าผมคิดว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงนี้แหละที่ผู้มีอำนาจน่าจะไม่ชอบนะครับแล้วก็มันก็ได้เปิดเผยออกมาแล้วว่าไอ้ความ ปิด รัฐสภาให้เป็นที่ลึกลับให้เป็นที่มีประสิทธิภาพน้อยเนี่ยเป็นความตั้งใจนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะสกัด การเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้ต่อไปนะครับ ก็แชร์ไว้นะว่า ขอให้เราได้ไม่หมดหวังนะครับแล้วไม่สิ้นหวัง มีความหวังต่อไปว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วและเราทุกคนนะครับผมด้วยรวมทั้งผู้ฟังด้วยครับ มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงนี้นะผลักดันคนที่ท่านคิดว่า จะเปลี่ยนแปลงรัฐสภาได้ให้มันโปร่งใสมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเป็นที่ที่ ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ เลือกเขาเข้ามานะครับและถ้ายังไม่มีใครที่จะอาสาเข้ามาถ้าท่านไม่เห็นนะสมัครเองนะมาร่วมกันเปลี่ยนแปลง รัฐสภาเนี้ยนะด้วยเจตจำนงของตัวท่านพร้อมกับการเปิดรับของพรรคการเมืองนะที่ ทำงานเพื่อประชาชนไปพร้อมๆกับประชาชนนะครับ ผมเองก็ยังคงจะต้อง ทำต่อไปนะครับแล้วก็ สร้างความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันในประเด็นที่ ผมมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญนะครับ ดังนั้น อีก ไม่กี่วันนะครับก็คงจะมีชื่อพรรคใหม่นะครับแล้วก็ งานใหม่ๆนะครับการลงทุนใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองนี้นะครับไปด้วยกันในยานพาหนะใหม่ ซึ่งรอตั้งชื่อนะครับ ในอีกไม่กี่วันนี้แหละนะ วันนี้ก็แชร์ นะประสบการณ์นะครับของการทำงานการเมืองไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตามการทำงานของก้าวไกล ไปต่อด้วยกันครับสวัสดีครับ